สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ เรามาแนะนำรถเก๋งคันเล็กๆนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับคันนี้ NISSAN MARCH ค่ะ รถปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ หน้าหลังเดิมๆทั้งคันเลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เดิมๆ ไม่ติดแก๊ส เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร มีประวัติศูนย์นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือนตุลานี้เองนะคะ สามารถเอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยค่ะทุกท่าน ใช้ได้อีกหลายปีเลยทีเดียวนะคะ ภายในค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์ ภาษีพรบนะคะ ปี หกเจ็ด ค่ะ ภายในนะคะ เกียร์ออโต้ทุกท่านมีจอ DVD พร้อมกับกล้องถอยหลัง มีกุญแจรีโมท แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อสดไม่บวกอะไรเพิ่มนะคะ รถอยู่พุทธมณฑลสายสองค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรง โทรไปคุยสอบถามและนัดหมายล่วงหน้าโดยตรงนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ